อ๋อถึงว่าในข้างหน้าทัวร์จีนลงเต็มไปหมดเลย เออ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอขอขอย้าย location หน่อยได้ไหมยืนนานแล้วตะคริวกิน
มานี่มานั่งใกล้ๆกันนี่แล้ว เอาแล้วทำไมย้ายไปแล้วห่างกว่าเดิมมาเนี่ย
เฮ้ยมันต้องอย่างนี้ใจเราจะได้ตรงกันหน่อย
โอ้โห
พอไหมพอไหม
พอพอเห็นหน้าชัดอยู่ ไม่รู้จะมีอารมณ์หรือหมดอารมณ์เนี่ย
พอไม่ได้หมายถึงอ่ะปล่อยคู่อื่นๆก็หวานไป
เออ
เออ
รู้หรือเปล่าว่าเมื่อกี้เมื่อคืนน่ะแอบได้ยินผู้จัดการคุยกันมา
ว่า
ว่าพรุ่งนี้จะเอารูปปั้นเราออกแล้ว
เฮ้ย
เพราะว่าความนิยมตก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 ไปเรื่อยๆไม่มีใครมาดูแล้วไม่มีใครมาฟีลแล้ว
จริงดิ โอ้ยแค่เจอชุดไอ้คชานี่เราก็ดับแล้ว มันหมดความหมายไปแล้ว ถึงเวลาแล้วล่ะพี่
ถึงเวลาแล้ว
เรากลับกันเถอะครับ เดี๋ยวก่อน
ไหนๆเราจะไม่ได้อยู่ที่นี่อีกแล้วพี่ว่าเราต้อง ต้องทำอะไรให้มันสมกับเป็นNatTolแต่งเพลงส่งท้ายฝากความคิดของฉันเอาไว้
เผื่อวันไหนเธอผ่านมา
แล้วไงต่อนะ
พอแล้วเราโดนค่าลิขสิทธิ์ เอาสักเพลงไหม
มามามา
สุดยอดเพราะมากเลย โอ้โหไม่ช่วยนี่แย่เลยเนี่ย อ่ะเริ่มเริ่มเลยเริ่มเลย
พิเศษเพื่อชาวทัวร์จีนทุกคนที่นี่นะ
พี่เปิดเดี๋ยวน้องตาม ทัวร์จีนด้านหน้านะฮะช่วยให้ความร่วมมือกันด้วยนะฮะ ด้านหลังไม่รู้ยังไงนะฮะ อ่าขอเสียงกรี๊ดแบบไร้เหตุผลสักหนึ่งครั้งได้ไหมฮะ อ่าไม่มีกำลังใจในการในการร้องต่อแล้ว พอพอพอเก็บไว้ท่อนท้ายด้วย โอเคฮะ
เพลงนี้พิเศษไม่เคยร้องที่ไหนมาก่อนนะครับขอให้ทุกคนตั้งใจฟังทุกพยางค์ให้ดี
โหต้องเน้นขนาดนั้นเลย อ่าผมจะตั้งใจฟังด้วย ไม่คิดว่ามันพิเศษขนาดนั้น
อาจเป็นเพียงคู่จิ้นรุ่นเก่า ไม่เท่าคู่จิ้นรุ่นใหม่ ไม่ว่านันหง หรือเอกน้ำ ใบเก หรือเต๋าชา หากมีใครจะพอเห็นใจ ไอ้หนุ่มเชียงใหม่ จากแดนล้านนา
ร้องสองคนเรียกแต่ชื่อพี่นัทนี่คืออะไร
เฮ้ยคนมันเด็ดกว่าคนมันเด็ดกว่า
อ่าลองลองลอง ได้โปรดสงสารกันบ้างเถอะนะ แค่เพียงส่งเสียงมา
เสียงมา
ล้นไปแล้วล้นไปแล้วอีกนิดนึงเป็นนิวจิ๋วแล้ว
เอาละ
เอาแบบ
เอาใหม่
พอดีพอดี
สไตล์ NatTol
เออเออเออ NatTol ต้องคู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 
อ่า
ถึงไหนแล้ว ได้โปรดสงสารกันบ้างเถอะนะ แค่เพียงส่งเสียงมา ให้นานตอน